ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้า ที่อีกหนึ่งทางที่จะเพิ่มเติมความเชื่อให้กับเราได้ ก็คือการหนุนน้ำใจซึ่งกันและกัน ขอให้ตัวของข้าพระองค์เองอ่ะจะเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจว่าจะมีชีวิตเพื่อหนุนน้ำใจผู้คน จะมีถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าเพื่อหนุนใจผู้คน จะมีคำอธิษฐานที่มาจากหัวใจของเราเพื่อหนุนใจผู้คน จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ในชีวิตของข้าพระองค์มีและสามารถที่จะแบ่งปันได้ เพื่อเป็นการหนุนจิตชูใจผู้คน ขอให้ทั้งตัวของข้าพระองค์เองและบรรดาประชากรของพระเจ้า จะมีท่าทีของการที่อยากจะหนุนใจคนอื่น และอธิษฐานให้อาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยในทุกๆพื้นที่ในทุกๆคริสตจักรจะมีผู้เชื่อมากมายที่ปรารถนาจะรวมกลุ่มกัน และเพื่อที่จะเสริมสร้างซึ่งกันและกัน และเพื่อที่จะหนุนจิตชูใจกันและกัน เพื่อที่จะก่อกันและกันขึ้นในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงกระทำการงานของพระเจ้า ผ่านทุกคำหนุนใจที่เราได้มีต่อกันและกัน ให้เราได้ยกชูใจซึ่งกันและกัน ให้เราได้เสริมซึ่งกันและกัน ให้เราได้เพิ่มเติมความเชื่อให้กับกันและกัน ผ่านการหนุนใจของเรา ชีวิตของเราอ่ะมีประโยชน์กับบางคน และชีวิตของเรามีประโยชน์กับหลายๆคน คำพูดของเรามีประโยชน์กับหลายๆคน มือของเรามีประโยชน์กับหลายๆคน ขอให้เราทำ